เดี๋ยวพี่น้องสิได้เบิ่งผลงานของเพิ่นบ่ว่างาน cover หรืองานเพลงมีแท้ๆนะครับ พี่น้องก็จังติดตามให้กำลังใจในฐานะของพิธีกรหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องเอาใจซอยในเด้อครับคอย
เอาใจช่วยอยู่เสียงดีอยู่แต่ว่าเสียที่
มันเป็นอย่าง
เมียมันหลายคน หลายละติ มันบ่เรียกจำได้ผู้เฒ่าผู้หนุ่มมันนำหมดเลยบอกค่อยก็สงสัยคือกันมันถือสาบบ่
เอามาบัดนี้พี่น้องครับมีแดนเซอร์หน่อยผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากเป็นพระเอกว่าสั่น
ผู้ใดอีก
เพิ่นอยากเป็นพระเอก
ว่าอยู่ว่า
ตั้งขึ้นจากหัว
โอ้ย บักเบิด
เออมาเต้นซอยพอตั้งแต่ก่อนโควิดเนาะน้องเบิร์ดเอาบักลาไล่งานโตลูกแม้มันนี่เฮียงฟดออกแล้วลูกไป
เป็น อืม มึงตื่นไป
สวัสดีครับน้องเบิร์ดหมอลำใจเกินร้อยครับผม
อย่ากึ่งไร
บ้านใดมาจากบ้านใด
มาจากอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นคร
ห้วยั
บ
ผู้บ่าวเมืองขอนแก่นหนาเวทีมีคนขอนแก่นบ่ครับ เอาใจซอยเลี้ยงลูกเบิร์ดซอยกันบักลาอายุจักปีครับ
อายุ ยี่สิบ ปีครับผม
ยี่สิบปีมาเป็นหางเครื่องเป็นหางเครื่องตั้งแต่อายุจักปี
แม่นครับ อายุ สิบห้า ปีครับ
บัดนี้คิดว่าจังไหนจังอยากถือไหม
คิดว่ามันสิร้องเพลงมวนตัว คิดว่าบ่มวนเสียถือไม่เห็นอย่างเนาะ
คิด พ้ออนาคตข้างหน้าครับ
คิดพออนาคตข้างหน้าเพราะว่าหางเครื่องนี่มีเวลาเนี่ยครับขณะอายุสี่สิบห้าสิบปีนี่ผมสิบอกลูกน้องอยู่เสมอว่า ผู้ใดมีโอกาสก็ต้องฝึกลองฝึกล่ำน้ำเฮาสิเป็นหางเครื่องอย่างเดียวบ่ได้หรือคันเฮาเป็นหางเครื่องพรสวรรค์เฮาบ่หลายเฮาก็ต้องเฝ้าเก็บเฝ้ากำเฝ้าหาในช่วงเวลาของเฮาเพราะว่าคันอายุหลายมากเนี่ยเฮาสิอยากอายเด็กน้อยนะครับบัดนี้ท้าวเบิดเพิ่นก็เลยว่าอยากหัดลองหัดล่ำมื้อนี้ก็เลยสิมาเทศเสียงแม่นบ่
แม่นครับ
ถือว่าเป็นการซ้อมเทศเสียงให้พี่น้องฟังซอยกันเนาะก็ถือว่าเป็นให้โอกาสจุดประกายให้ลูกมื้อนี้เอาเพลงแรกก่อนหมู่เลย
มึงคิดถึกละติเบิร์ดมึงสิร้องอีหลีนี่ติ
ลองเบิงเบิงพ่อแม่เพิ่นสิเป็นตะฟ้อนใส่บ่ได้ร้องให้ม่วนเด้อ
มึงมั่นใจแล้วแม่นบ่
ระลึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเด้อระลึกถึงไดโนเสาร์อยู่บ้านมึงผุนไม่เห็นบ่ผุนอยู่ผู้เวียงผุน
กะ
มึงสิร้องเพลงหยัง
เจ้าสาวป้ายแดงครับ
เจ้าสาวป้ายแดง
โอ้ยแต่ต้นฉบับก็ร้องบ่ม่วนอยู่
เอาบักใดละลองต้นฉบับมันเป็นไห้แท้
บักห้าสุกี้เขาเขียวเลยเอาแม่
พี่น้องถือว่าช่วงนี้เขาอุ่นเครื่องบ่เป็นการเสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าการแสดงจริงๆเราจะเริ่มสามทุ่มนะครับช่วงนี้พี่น้องคุณผู้ชมที่อยู่เบิงไลฟ์สดอยู่ทั้งบ้านผ่านเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยช่วยกดแชร์กดไลค์หรือใครอยากเข้ากลุ่มชมการแสดงเต็มรูปแบบจริงๆในวันปิดฤดูกาลวันนี้ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม หนึ่งหมื่น คนแล้วโป๊บมือเนี่ย
ปาดปาด
อยู่ในกลุ่ม หนึ่งหมื่น คนแล้วพี่น้องกดลิงก์ที่ปักหมุดตอนนี้ก็ยังทันนะครับบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทชมไลฟ์สดกลุ่มปิดตั้งแต่สามทุ่มหอดสอดแจ้งกับการแสดงในวันพิเศษวันวันนี้นะครับถือว่าเป็นการให้กำลังใจแล้วก็
ให้เงินเฮาแค่นั้นล่ะจบ
ให้กำลังใจลูกหลานในมือที่พวกเขาได้ฉลองชัยชนะเป็นการวันปิดฤดูกาลนะครับ
เออแมนแมน
ที่พวกเขาสู่ส้นกันมา สองร้อยสี่สิบสาม คิวงานการแสดงฟันฝ่าอุปสรรคผ่านห่อนผ่านหนาวขามน้ำขามทะเลไปหาลองหาล่ำเมื่อนี้เป็นมือปิดฤดูกาลเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมฟอร์มผลงานใหม่ไปต่อน้ำกันปีที่เก้าใส่ผู้ใดสิไปต่อน้ำกันปีที่เก้ายกมือสูงๆแน่
ค่ะ
เอาขออนุญาตอาจารย์ให้เท้าเบิร์ดเต้ยก่อนมูเพิ่นสิได้เตรียมตัวไปเป็นหางเครื่อง
มึงลองให้มันมวนก็ต้นฉบับเด้อ ฉันบ่ได้บายไหมนี่ พี่น้องผู้อยู่ทางบ้าน ผู้ใดซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วอยากมาเบิ่งหน้างานมาเด้อปลอดฟ้าปลอดฝน เพราะว่าซ้อมา บ่ตกแท้
แนมเบิงผู้เพิ่นเสียเงินมาให้พุ่นน่ะ
รุ่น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 
หัวใจสิขาดมันสายฟ้าฟาดกลางใจ เมื่อผู้สาวมีใหม่ เขาจากไกลเพราะใจกะลอน
ไปฟังคักๆซอยกู
หลอกให้หลงเสือ ตัวไอายแท้แท้น้องงามงอน วิวาฟ้าแลบสุดแสนสะอ่อน เจ้าสาวปลายแดง คือตำ เธอ
ให้โอกาสผู้บ่าวหางเครื่องน้อย ไฟฝันอยากเป็นหมอลำมือนี้พี่น้องจุดประกายให้ ลูกเบิร์ด
บางอันนี้เป็นพี่น้องก็จีบบอลหรือไดบุ คือกันคือกัน ไปหาปลาแดกไม่มันจะข้าวก่อน มันสิม้วนก็ดีอยู่เลยคันมีปลาแดก
จากแดนอีสานกันดารพลัดถิ่นหนุ่มนาชาวดิน เข้าสู่เมืองหลวงหวังขายแรงงาน เก็บเงินเสี่ยงดวงไว้ขอพุ่มพวง สาวนาแฟนพี่คำมันสัญญาก็ได้ลาจากน้องนางรับปากสิเป็นคนดีรออายคนเดียวสนานกี่ปีหวังรวมชีวิตบ่มีเปลี่ยนแปลงอายเก็บความฝัน ดันดนเข้ากรุงเป้าหมายที่มุ่งรอไม่นานคำแพงที่คำสัญญาเติมหักเติมแหง หัวใจกล้าแกล้งงานหนักบอกกลัว พอถึงวันนี้ ทางบ้านโทรมา เออเออเออ พอถึงวันนี้ทางบ้านโทรมาไอ้ซ้ำเป็นบ้าเขา เมื่อนี้งานแต่งอดีตแฟนของเรา เป็นหยังเจ้าสังมาตัวตรงพี่เป็นหยังเจ้าสังมาตัวตรงพี่หลอกให้หนีจากบ้านบ่นั้นมือก็เปลี่ยนไป สัญญาไว้สั่งลืมไล่ได้ง่ายหลอกให้ทั้งบากอายงมเตออยู่ผู้เดียว หวานปนเปรี้ยวเศร้าหากลืมแต่ความมองหอดบ่เหลียวมามอง อายซ้ำตายย้อนหลงเจ้า เออ
เอาปรบมือให้กำลังใจลูกเด เอาพี่น้องมวลต่อกับศิลปินช่วงนี้อุ่นเครื่องนะครับ